ออกจากเขื่อนขุนด่านปราการชล แล้วก็ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายจะไปน้ำตกนางรองกัน
ออกจากวงเวียนไปสู่ทางหลวงชนบทนย 0.40 ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทนย 0.401 เมตร
ไม่ไกลกันมากเนาะน้ำตกนางรอง น้ำตกสวนลุงเล็กอะไรก็อยู่แถวนี้แหละแต่ว่าน้ำตกสวนลุงเล็กเราเพิ่งลงคลิปไปเนาะ วันนี้ไปนางรองบ้าง นี่สวนลุงเล็กเข้าไปทางนี้ 1.5 กิโล
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3049 เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3049
เลี้ยวขวาไปน้ำตกนางรอง
ขับต่อไปบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3049 อีก 800 เมตร
น้ำตกนางรองอีก1 กิโลโอ้โห วิวดีงามมาก
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวา
ก่อนออกจากบ้านมาฝนตกนะจ๊ะ ตอนแรกว่าจะมาตั้งแต่6 โมงเช้าคราวนี้ฝนตกก็เลยออกมา8 โมงมาถึงนี่ก็11 โมงแล้วขับมาเรื่อยๆ3 ชั่วโมงไม่ได้รีบนะ เพราะว่ารถเราก็ไม่ได้แรง ถึงน้ำตกนางรองแล้วตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปหาข้าวเที่ยงกินด้วยเพราะว่าหิวมากเลย
เลี้ยวขวา แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
น้ำตกนางรอง เปิด8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น
อีก 300 เมตร กลับรถ
ที่จอดรถจักรยานยนต์
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
โอ้ เขาที่แล้วมาเสียค่าเข้า วันนี้ไม่เสียเนาะ คันอื่นก็ไม่เสียเหมือนกัน เดี๋ยวเขาไปดูบรรยากาศ น้ำตกนางรอง ตรงนี้มีของขายเนี่ยกะจะมากินข้าวตรงนี้แหละ มีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำอยู่ตรงนี้ หาข้าวกิน เดี๋ยวค่อยพามาดูบรรยากาศน้ำตก เฮ้ย น้ำตกนางรอง ส้มตำลาบน้ำตกไก่ย่าง อาหารตามสั่ง เสื้อผ้าขาย กินอะไรดีวะ นี่ สั่งกะเพราทะเลไข่ดาว ส่วนน้ำก็ชาดำเย็น คนไม่พลุกพล่านมากกำลังดี
30 บาทครับ
ชามะนาว ชื่นใจ ข้างบนนู้นขึ้นไปได้ไหมครับ
ใช่ครับเดินกันไปครับ
เป็นน้ำตกเหมือนกัน
มันเป็นน้ำตกใหญ่ข้างบน
อ๋อครับ อะไรครับ
60 บาทค่ะ
60 บาท ชามะนาว30เอาแรงก่อนเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูน้ำตกข้างบน กินข้าวเสร็จแล้วไปดูบรรยากาศน้ำตกนางรองกัน เริ่มจากข้างล่างก่อนเดี๋ยวค่อยเดินขึ้นข้างบน ไม่ค่อยเห็นคนเดินขึ้นข้างบนเลย โอ้ ก็มีน้ำให้เล่นนะ ทีนี้เมษาแต่ก็ไม่ได้แรง ไปดูข้างล่าง ที่ พี่พ่อค้าบอกว่าข้างบน ไม่มีคนเดินขึ้นไปเลย ลงบันได
รอตรงนั้นนะ
ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยพาข้ามสะพาน มันโขดหินถ่ายรูปได้ อ๋อช่วงน้ำเยอะตรงนี้ก็น่าจะมีน้ำเนาะเป็นทางน้ำไหล ปีนไปถ่ายรูปกันได้เก๋ๆ อืม ไอ้ อ๋อฝั่งนู้นก็มีร้านอาหารนะ อ่ะดูสะพานเขียวสวยๆ นี่ ดีงาม ตรงนี้ก็จะแห้งๆไป ด้านบน ข้างล่างเราเดินไปเมื่อกี้ แอบมีที่ให้นั่งด้วย อืม อ๋อถ้าข้ามฝั่งมันก็ต้องเดินเลาะแบบนี้ พอมันมีอาหารขายมีชูชีพ มีอะไรเยอะแยะมากมาย โอ้ เขาทำโต๊ะไว้ให้นั่งเต็มเลยข้างในก็มี ว้าว มีแอ่งเล็กแอ่งน้อยให้เด็กเล่นได้ โอ้ฉันไปไม่ได้ทางนู้นเห็นหินไหม เอาดูรองเท้านี่ ไม่เหมาะ <laughs> แต่
มาฮีลึกขึ้นมาฮี นี่กลัวอยู่นั่งอยู่นี่
ดีมาก
เกิดมาเกิดกันไม่มีกันรอยอยู่ในหาไอ
อยากขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ที่คุณลุงบอกแต่ว่าไม่มีใครเดินขึ้นไปเป็นเพื่อน ดูเหมือนข้างบนเงียบๆยอดเขาข้างบน คนมาเยอะอยู่ล่ะ เพราะนครนายกมีน้ำตกเยอะนะไม่ใช่มีแค่ ที่ดังๆคนมาเต็มเลย ศาลเจ้าพ่อประหลัดจาง ทางขึ้นไปน้ำตกใหญ่ แอบดูนิดนึง ทำไมไม่มีคนขึ้นเลยล่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ ถ้าน่ากลัวก็จะไม่เข้าไป เพราะว่าเรามาคนเดียว เดินขึ้นไปทางชันนิดนึง ห้ามรถทุกชนิดผ่าน ไปน้ำตกนางรองไหม นี่เสียงหอบไหม โอ้ยเธอทุกคนเงียบมากเลยอ่ะ เหมือนมีฉันคนเดียวที่ขึ้นมาบนนี้ โอ้ เอามีเสียงฟ้าร้องด้วยจ้า แดดก็จ้าแต่ฟ้าก็ร้อง แค่นี้ดีกว่าเนอะเพราะว่าไม่มีคนขึ้นมาเลยอ่ะ ดูดิเห็นไหม เงียบมาก ประมาณนี้เนอะทุกคนน้ำตกนางรองจังหวัดนครนายก ก็สามารถมาเที่ยวกันได้เนอะ นี่ก็มีคนพอ ไม่อึดอัดมากไม่แออัดมาก กำลังดี อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ คน ที่จอดรถเรา แวะตรงนี้หน่อยหนึ่ง โอ้ วิวดีมากตรงนี้